I'm helpless when I'm oceans away.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สายวิทย์ คณิต คอม สู่รายวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก โดยครูน้ำ คุณครู Lalida D ชสมบูรณ์รัตน์ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ช่องทางการติดต่อ ID Line lalida_np สามารถติดต่อสอบถามความรู้ได้นะคะ ในส่วนของรายวิชานี้ เราจะเรียนกันในเรื่องของหลักการและวิธีการออกแบบกราฟิก การใช้งานซอฟต์แวร์สำหรับงานด้านกราฟิก เช่น การปรับแต่งและการสร้างภาพแบบต่างๆ การพิมพ์ตัวอักษรลงในงานกราฟิก โดยนักเรียนจะได้ฝึกปฏิบัติออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก โดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop สร้างสื่อต่างๆ ตลอดจนจัดทำแฟ้มสะสมผลงาน เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และนี่คือแฟ้มสะสมผลงานที่รุ่นพี่ปีก่อนๆได้ทำไว้ สวยใช่ไหมล่ะคะ นักเรียนก็สามารถทำได้นะ แล้วพบกันในคาบเรียนต่อๆไปนะคะ